ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านกำลังมองดูเจ้าสไลเดอร์อยู่นะที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็มาสนับสนุนมาเติมเต็มให้กับมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมบ้านศรีนครินทร์หนองแขมแห่งนี้ แล้วก็มองมาเห็นเก้าอี้โต๊ะสีสันต่างๆที่คนเขามาเติมเต็ม มาทำบุญ มองไปเห็นเด็กกำลังกินขนมเค้กช็อกโกแลตนะ ใบเตยบ้างกินนมสดบ้าง ซึ่งก็เห็นแล้วแต่ละคนก็ต่างมาช่วยเติมเต็ม ให้กับเด็กๆอาตมาเห็นในรูปนะที่ทุกคนมาช่วยเติมเต็มให้กับเด็กๆเหล่านี้แล้วเนี่ยเห็นตารอยยิ้มทั้งนั้นเลย ทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับ แต่การเป็นผู้ให้สุขใจกว่าการเป็นผู้รับ เมื่อเรามีแล้วเมื่อเราสมบูรณ์แล้วเราสามารถมาจุนเจือมาแบ่งปันมาให้ได้นะโยมนะมาสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ให้เกิดความสุขกายสบายใจในตัวเราได้ใครก็ตามนะที่กำลังมีความทุกข์ใจญาติโยม เครียดกับงานหรืออะไรก็แล้วแต่ลองเปลี่ยนโฟกัสนะ มาสงเคราะห์โลกดูมาที่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมซึ่งมีอยู่ประมาณ4ที่ด้วยกันทั้งบ้านสมวัยคลองเตยบ้านแห่งความหวังอ่อนนุชบ้านเสือใหญ่ลาดพร้าวแล้วก็บ้านศรีนครินทร์หนองแขม โยมสามารถที่จะมาดูแลมาร่วมบุญมาเอาขนมมาให้เอานมมาให้เอาข้าวของเครื่องใช้มาให้เพราะเด็กเหล่านี้ก็มีความยากไร้แล้วก็บางคนก็จะมีปัญหาครอบครัว ซึ่งที่นี่ก็จะรับดูแลเด็กตั้งแต่อายุ1ขวบถึง5ขวบให้เด็กได้มีการพัฒนาการทางด้านอารมณ์สังคมจิตใจดูแลตนเองให้ได้มีวินัยซึ่งอาตมาดูแลประทับใจวันนี้เนี่ยอาตมาเนี่ยมาให้เด็กๆทำสมาธิเพื่อให้เด็กมีสติปัญญาที่ดีนะเพราะอาตมาเห็นความสำคัญตรงนี้ครูบาอาจารย์ของอาตมาได้สอนไว้ก็คือหลวงพ่อวิริยัง ดังนั้นก็เชิญชวนญาติโยมเช่นเดียวกัน มาให้ทานกัน มาให้เด็กๆได้สุขใจแล้วเราก็สุขใจยิ่งกว่ามาเติมเต็มกันนะให้ได้อานิสงส์นั้นนะกลับมาที่ตัวเราเหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญทำสมาธิ เชิญชวนญาติโยมทำสมาธิเราทำสมาธิใจเราจะเต็มใจเราจะมีกำลังใจมันจะไม่บกพร่องใจมันจะไม่อ่อนแอ เติมทุกๆวันเติมเต็มทุกๆวันในกำลังใจของเรา แล้วชีวิตมันจะตั้งมั่นยืนหยัดได้ทุกๆสถานการณ์ แล้วก็มีเวลาก็มาสงเคราะห์ได้และก็อาตมาเชิญชวนญาติโยมทำบุญได้สนับสนุนได้นะโดยแทรกเลขบัญชีของมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมไว้ในหลังวิดีโอนี้ก็เชิญชวนญาติโยมทุกๆท่านนะ มาเป็นผู้ให้มาเป็นผู้สนับสนุนกับเด็กอ่อนในสลัมทั้ง4ที่นี้เองนะท่านใดอยู่ที่ใดก็มาสนับสนุนได้หรือไม่สะดวกก็โอนเงินผ่านออนไลน์ก็ได้นะแต่ที่สำคัญนะญาติโยมนะสมาธิต้องเป็นบาทฐานทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร